นี่ สวัสดีครับผม สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook ทุกท่านครับผม อยู่กับผมครับ แก็งรถไถค่ายสีส้มฮะ ร้อนไหม ร้อนไหม ไม่เท่าไหร่ มาดูเครื่องตัวนี้ก็มีพี่ๆหลายท่านนะครับ ถามว่า เอา ET 110มาอัพเป็น155นะครับผม เครื่องร้อนไหม ช่างเอกมีคนถามอะ ว่าย่ำนาทั้งวันหม้อน้ำเดือดไหม
ก็ไม่เดือด
ปกติใช่ไหม
มียุบบ้างนิดหน่อย
มียุบมากนิดหน่อยแต่ไม่เดือด แต่ก็อัดทั้งวันนะ นี่นะครับผม ก็อัดทั้งวันนะครับ ช่างเอกว่าปกตินะถ้าแบบว่าน้ำยุบมีอยู่ครับผมถ้าแบบว่าหม้อน้ำเดือดเลยก็ไม่มีนะครับผม ตัวนี้ มีแคมวาล์วโตนะครับผมหัว แล้วก็หัวฉีดน่าจะหัวฉีดด้วยนะ คันนี้ก็ทำมาจากอู่พี่แดงครับช่างแดง ถือว่าวิ่งดีนะครับวิ่งดีนะครับ ช่างเอก เหลือ2คันแล้วครับ วิ่งเล็กๆ2คันก็กำลังลูก วิ่งใหญ่โพด จานเตา ล้อที่ใช้ก็เป็นล้อใบจอบครับผม วง32นะครับ ยืด8ตั้ง14 15ใบครับผม ก็ถือว่าวิ่งแบบลอยตัวมากครับสบายๆครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อช่างแดงได้นะสเต็ปนี้นะครับผม เอาเครื่อง ET 110 อัพเป็น155วาล์วโตแคมหัวฉีดนะครับ ดูเดินเลยโอ้โหหอบเจ้าของรถเขานอนโชว์ครับ เจ้าของรถเขาบอกว่าไม่กล้าขับครับผมแรงเกิน วิ่งใหญ่เกิน ขึ้นแล้วครับเหลือคันเดียวแล้ว วิ่งใหญ่เกิน วิ่งใหญ่เกิน เหลือจานแฟงคนเดียวแล้วครับเหลือคันเดียวแล้ววิ่งมันเล็ก ก็เหลือลูกครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ